สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาผัดอ่าผัดหมูนะคะ ผัดเครื่องแกงแล้วก็ใส่ขิง ผัดขิงนะคะ รวมกันนะคะ ผัดน้ำพริกเผานะคะ เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ก็ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย แล้วก็แล้วจะมีเครื่องเครื่องนะคะ ก็จะมีถั่ว มีถั่วนะคะ มีถั่วแล้วก็มี เครื่องผักเคียงใส่นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ วันนี้จะผัดถั่วเครื่องแกงนะคะ ผัดพริกเผา แล้วก็ซองขิงของสำเร็จรูปนะคะ เห็นไหมคะ น่าอร่อยไหมคะ ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ นี่ อี พี สองนะคะ อี พี สองนะคะ อี พี แรกมันก็ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ นี่คือ อี พี สองนะคะ น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ ง่ายๆนะคะ <laughs> เออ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  เมื่อวานไปร้านอาหารมานะคะ เราก็ได้ ตอนแรกว่าจะผัด อะไรนะคะ ผัดกุ้งใส่ ใส่ใส่ ใส่กะปิ แล้วก็ใส่สตอนะคะ ไม่มีกะปิ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ผัด ก็เลย ซื้อเครื่องเครื่องผัดอ่าพริกเผามานะคะ แล้วก็ ผัดพริกเผาแล้วเครื่องเครื่องเป็นซองๆนะคะผงสำเร็จนะคะ ก็แล้วก็ทำประมาณนี้เห็นไหมคะ ง่ายๆนะคะ มันไม่ใช่ง่ายนะคะ มันก็ยากอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็ทำแบบนี้ เห็นไหมคะ แต่เสียงก็น่าอร่อยอยู่นะคะ ตะกี้ให้แม่บ้านหั่นหมูให้นะคะตะกี้หั่นหั่น หั่นต้นหอม เอาเล็บไปครึ่งหนึ่งนะคะ กระดิ่ง ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะคะ แบบนี้เห็นไหมคะ <laughs> เห็นไหมคะ ง่ายๆนะคะ อืมก็อร่อยอยู่นะคะ ก็อร่อยอยู่นะคะ จะไม่จะไม่จะไม่ปรุงเครื่องนะคะ โอ้หม้อข้าวก็ดีดแล้วนะคะ ทุกคนดูวิธีหุงข้าวนะคะ ที่บอกว่าข้าวสองน้ำสามข้าวสามน้ำหกนะคะให้ทุกคนดูนะคะ ข้าวหุงข้าวแบบง่ายๆนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ นี่ นะคะ สุกไหมเอ่ย สุกไหม สุกไหมสุกไหม นี่ข้าวหอมมะลินะคะ โอ้โห ข้าวสวยมากเลย อืม ข้าวเสร็จแล้วนะคะดูดูข้าวสวยมากเลย ข้าวเสร็จแล้วนะคะ ถอดปลั๊กเลยนะคะ ถอดปลั๊กเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาที่ ผัดหมูนะคะ ผัดหมูนะคะ มา มาที่ มาที่หมูเลยนะคะ มาที่ เมนู เมนู เห็นไหมคะ นี่เป็น อี พี สองนะคะ อี พี สองนะคะ อี พี แรกเป็นของคุณแม่นะคะ ที่ผัดนะคะ อันนี้จะเอา เห็นไหมคะ นี่ หมูสุกหรือยังเนาะ นี่แหละ ก็เอาให้หมูสุกๆหน่อยหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะเรากลัวหมูจะไม่สุก กระเด็นเต็มหมดแล้ว เห็นไหมคะ แต่หน้าตาก็น่าทานอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ ผัด พริกเผา ผสมกับ อ่า ผัดขิงนะคะ หมูนะคะ ใส่ ใส่ถั่วนะคะ ใส่ถั่วแล้วก็ใส่ต้นหอมผัด ไอ้ ต้นหอมแล้วก็พริกนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อุ้ยดูเขาเดือดน่า น่า น่าทานมากเลยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ข้าวก็สุกแล้ว ข้าวหอมมะลิด้วยนะคะ นี่ เป็นไงบ้างคะทุกคน น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ ที่งงก็คืองงว่าหมูจะสุกไหมแค่นั้นแหละ เดี๋ยวขอชิมหมูนะคะ อืม หมูสุก อือฮึ ใส่เลยนะคะ ใส่ถั่วเลยนะคะ เห็นไหมคะ ว้าว นี่ เห็นไหมคะทุกคนคะ เห็นไหมคะ ผัดถั่วนะคะ ผัดถั่ว ผัดถั่วใส่หมู นะคะ ผัดถั่วใส่หมูนะคะ อืม สูตรของแม่บ้านเองนะคะ โอ้โห เยอะแยะเลยนะคะ เยอะแยะเลย กินได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ เห็นไหมคะทุกคน นี่ น่าทานไหมล่ะ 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 นี่ เห็นไหมคะ สีสันเขาก็โอเคอยู่นะ น่าอร่อยมากเลยนะคะ เห็นไหมน้ำไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำไม่ต้องเยอะนะคะนี่ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค ผัดหมูนะคะ ผัดหมูใส่ใส่ขิงนะคะ แล้วก็ตอกไปเลยนะคะ ตบท้ายด้วย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ ไม่ต้องรออะไรเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ ทุกคนคอยดูนะคะ หมูผัดผัดพริกขิงแล้วก็ใส่ ใส่พริกเผาด้วยนะคะ ข้าวหอมร้อนๆนะคะ วันนี้ยั่วๆเลยนะคะทุกคนค่ะ นี่เห็นไหมคะ อือหือ ยั่วๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เห็นไหม นี่สวยมากเลย สีสวยมากเลยนะคะ ทุกคน นี่คือผัด ผัดหมูใส่ถั่วแล้วก็ใส่ผงเครื่องแกง อ่าผัดขิงแล้วก็ ใส่อีกซองหนึ่งก็เป็นผัดพริกเผานะ น้ำลายเยิ้มเลย น้ำลายเยิ้มเลยนะคะ ทุกคนโอเคไหมคะ น่าทานไหมคะนี่ คลิปนี้ก็ เมนูนะคะ เมนูหมูผัดพริกขิงนะคะ ผัดพริกขิงใส่นั้นนะคะ ได้ยินเสียงนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ แต่ก็น่าอร่อยอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ นี่เห็นไหมคะ อี พี หนึ่งเสร็จไปเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ อี พี สองนะคะ อี พี สองนะคะ อี พี สองนะคะ ง่ายๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ก็ทานกับข้าวหอมร้อนๆนะคะ อันนี้ของน้องอันปันนะคะอันนี้ของน้องอันปันนะคะ อันนี้ของน้องอันปันนะคะ ก็ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูหน้าตาเป็นแบบเนี้ย น่าทานไหมคะ น่าอร่อยไหม ยั่วๆนะคะ ยั่วๆนะคะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ นี่ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ยั่วๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ